จ๊ะเอ๋ แมวเหมียว มีใครบ้างเอ่ย พี่สมัย บุญชอบ <laughs> ไม่บุญชอบ บุญสม สมบุญ บุญทอง ลายหางม้วน สาวหล่อ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยครับ ก็วันนี้หลวงปู่มา เดินมาทางดูปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำมีปัญหา ขัดข้อง <laughs> ปั๊มไม่ยอมตัด หมุนติดทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวแก้ไขก่อนเนาะ พี่เหมียวก็ตามมาช่วยหลวงปู่แก้ไขด้วยครับ แล้วก็ขอแจ้งข่าวอีกนิดนึงเนาะ ตอนนี้เหตุขัดข้องหลายอย่าง ยูทูบก็ปิดไปช่องหนึ่งแล้ว ช่องหลวงปู่สอนศิลป์หายไปแล้วเนาะ ก็ทางไลน์ก็จะมีปัญหาอีกนิดนึง ไลน์บางคลื่นบางช่องก็หลุดไปหายไป ก็เข้ามาใหม่ได้เนาะ เข้ามาด้วยเบอร์โทรศัพท์ครับ แอดไลน์เข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์ 0654898652 เบอร์นี้ครับ เป็นเบอร์ไลน์ที่สามารถเข้ามาติดต่อประสาน ติดต่อกันได้ครับ ทางไลน์เข้ามาใหม่เนาะ ถ้าใครที่หลุดไป ใครที่ว่าไม่มีในห้องแชทนะ ก็สามารถเข้ามาใหม่ได้ เนื่องจากมันมีเหตุขัดข้องอะไรหลายอย่าง ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดนะ ถ้ามันหลุดออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่เนาะ 0654898652 ครับ ก็แจ้งให้ทุกคนทุกทราบ ได้รับทราบ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนทุกท่านที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ ตอนนี้มีเหลืออยู่สองช่อง เรื่องช่องปอสิทธิวรวงศ์และช่องแอ่วเหนือกันเจ้าครับ ส่วนไลน์ก็สามารถเข้ามาประสานงานติดต่อกันได้ครับ ทางแอดไลน์เข้ามาใหม่ 0654898652 ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย ที่ทุกท่านปรารถนา ขอจงสำเร็จสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ